ครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับผม ได้เวลาได้ฤกษ์แล้วครับพี่น้องครับสิเอาเสาลงหลุมครับผม
มันหน่อยปวดว่าไหมเอาเอามาแม่ทั้งหน้าทั้งหน้ามาแม่ครับทั้งหน้ามาแม่
ระวังเสาหลุดจากขาเด้อ
ปีนบ่ครับ
ก็เป็นพิธีสิ
พี่เดี๋ยวระวังมือนะครับ
ได้อยู่ดอกหลายคนมัน
มาครับมาเดินมาครับเดินมา
มามา
เดี๋ยวมานี่
มามาเถอะ
อย่าเหยียบตีนแม่นะลูกไม่ขันไงโคตร
อย่าอย่าทางอย่าไปทางเอาออกไปพุ่นเลยเอาลงปากหลุมนะ
จอปากหลุมนะ
ลงหลุมด้วย
ไม่เขามันหน่อยโคตร
ยังวะ
ไม่เขาหน่อยไปเลยนี่
เอาจอหลุมมาตะกันยกเดี๋ยว
วางก่อนวางก่อน
จอหลุมเลยจอหลุมอ่ะยก
ผมก่อนแข็งแข็งให้ผมจะมาดัน
เอาลงมาจอหลุมมาตะกัน
จอไปเลยบ่
นี่มาจอ ตั้ง ตั้งไว้คือเดี๋ยวก็ ลมจะพัดลม
ใส่พวกมันอึดอัดมันอึดอัด
กูเรามุมระวังระวังเลย เอาทางคุณกัน
ลงเลยครับลงเลยเออลง
ได้เวลา
ได้
เวลาสันวันดีครับพี่น้องครับ
ปิง
ถือว่ารุ่นบุกเบิกอีหลีครับพี่น้องครับเพชรลำเพลินของเรา
นี่ก็ถอยไปนี่ก็ได้ ถอยก่อนก็ได้ มาซอยกันไอ้พวกเป็นตะยกนักยันยกตัวก็ต้องยกตัวก็ต้อง เออเบิ้งน้ำมูเอา
ไป
มันหนักหัว
เป็นลูกย้อนกับมัน
หมดลูก
ระวังระวังระวังขาระวัง
หมดลูกย้อน
งานแต่เก่าอยู่พยอนมาแล้ว
หกเสาหกเสาเรียงไปทางไหนบ้างทางบนบ่ไล่เดียวกันบ่
พี่ปีบอกแต่ข้างมูได้พี่ปีอ่ะ เราจะตั้งพาดำใช่ดิลูก
เขามาทำทางเขาทางนะ ของทางเรานะ ก็กีดมุก
เรียงตัวนี้มาใส่นี่
เพียง เดินลง
มันไปใส่มันเลย
เดินลงหลุมไปก่อน
ไปไปหา
เอาปรากฏว่า
ไปมาไปมา
คุณแม่ว่ายังอยู่
โอ้ยอย่าชนอย่า
ระวังนะครับพี่เบียร์ระวังมือพี่ตั้นด้วยเบียร์เลยครับเบียร์เลยครับ พี่ปิงอย่าท้ามือเลยไปยังลูก
ไม่ดินมันเป๋เขาน้ำ
ไป ไป
เสาลงหลุมแล้วครับเอาเสาลงหลุมแล้วของน้ำลำเพื่อนอ่ะ
ตรงไหนก่อน
อ่ะต่อยกัน
อุ้ยเวยบามัน
ไอ้ ได้ละ สร้าง ไอ้สร้าง เดี๋ยวเด้อไอ้ไอ้เรายกมือกัน สร้าง ไอ้หลุมนี่ล่ะไว้ไว้เห็นยังนี่
นี่ ปิงจองกันนะ
ใส่ปิงปิงบ่
ใช่อันปิงปิงกันนะ
เอาปิงปิงมาแม่ลงหลุมอ่ะ
เอาคือว่าเดียดสาไว้น้ำ
สาไว้น้ำพิเศษ
แม่นเจ้าลงหมองตอนนี้เจ้าก็ขึ้นบ่ได้ตอนนี้ขึ้นบ่ได้
เอา เสาใดก่อนมาอาจารย์พาวาดู
ปิด
อาจารย์พรชัยมาแล้วมามาแม่ทุกคน
สวัสดีสวัสดีโทอีกโทของน้ำมั้งสวัสดีครับ
เอามาเนี่ยนะเอาลงมานี่นี่ละอีกมา
เรื่องไหนลงเลยเรื่องมัน
เอามา
เสาคูน
เสาคำเสาคูนเอา
เกิดญาติพาดเรื่อง
พันเสาที่สีผ้าลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุข
อ้าวใจอยู่หนึ่งสองสาม
เอา
ใจอยู่ ใจอยู่
อ่าได้แล้วมั้งครับไปเลย
ปล่อยเลย
มาแบบนี้
คำพูดตัว
ที่เอฟซี สู้กันซอยกันเนี่ยไปทางนั้นทางนั้นก้มเจ้าอยู่
อันบักโจกมาพี่ตันบักโจกมาครับบักโจกมารอดินลงลูก
เชื่อว่าเจ้าขึ้น
เอาเอาแนว
ต้องขึ้น
เขาไม่ได้มีใหม่มั้งครับ
เฮ้ยเจอขึ้นเออตั้งไว้
เอามาดีดเอามาดีดครับเอามาดีดทางนี้เอาไป
เอานี่ก็ว่าเห็นหลังมันงี้เลยเป็น
เอาพอครับวางเลย
เอาเลยไหมยกไม่นะเอาเสียงมันนะ
ดินดินเอียงลงมานี่เอาดิน
ทางไหนครับเอาไปทางไหน
มันเอียงแม่เสามันเอียง
ใช่หนุน
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างมันเบิ่งก่อนครับว่าเขาจะไปทางไหน
บ่เห็นดินเข้าไปเนี่ย
คุณแม่สุภาพก็มาครับผมมื้อนี้
ขอทรายนะครับใครก็ได้เอาทรายไหมหน่อยนึงพี่ตันกับครัวพี่ใส่ลูกเอาทรายมากจี้ก็ได้
ไว้วันนี้คนนี้บอกแค่แค่จับตัวนี้ระวังมือไว้กันครับเอาเอาตัวนั้นขึ้นเลย
เอามา
เดี๋ยวเขาจะไป ตั้งขึ้นแล้ว
อันนี้เป็นแม่มา
คุณแม่มาพอดีครับผมคุณแม่สุภาพเฮา
ลูกให้นี่มา
เป็นใบเป็นใบพ่อเอาตัวเซ่แม่เลย
พอดีแม่สุภาพมาให้กำลังใจครับ
เอาใบเป็นใบเสาไปลูกเสาว่าอะไรเอาตัวเซ่เนี่ย เป็นแม่บ้านประท่านเนี่ย
พี่ตันเอาไว้ก่อนครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนแต่ว่าจะพยายามจะไปจับ
อ้าว
เอามาครับมาเอาซอยกันลูกซอยกันจะยืนเบิ่งกันครับลูก
หนึ่งสองสาม
บ้านชัยโยพี่น้อง
ชัยโยชัยโย สุกสุกมันมัน
คุณคุณ มาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เบิ่งเรื่องเบิ่งเสาอันไหนเป็นได้ เสานี่ก็เป็นตะเอียงมัน
ไหลนอกท้องไหลมากคือบ่มี
เอามางัดจังเลย
เหรียญไปใส่ตัวมาใส่เนี่ยเอาใส่เอามาใส่นะลูก เหรียญบาทเหรียญอันเก้าบาทเก้าบาท
ว่าคันได้ก็ดีครับ
เอาเสาละเก้าบาทเอาลงเลย
เสาละเก้าแม่มาใส่ตัว แม่ผัดว่าได้ถือกระเป๋ามานำบัตร
ต้นเนี่ยบาทหนึ่งเลยว่าครับนี่
เก้าบาทใส่ไปเลย
อย่าเบียดเสาเด้อ
ใช้เสากลางพี่ก็ได้ครับผมมองว่าใช้เสากลาง
ระวังแต่เสาหน่อย
ใช้เสากลางพี่เลยครับมา
การเสาไว้ก็ได้มันเอียงกันบางนั้นมันเอียงแค่ไหนมันตรงดู มันที่อันตรายเพราะมัน
ไหนนี่อันไหนอันเสาไหนนี่เสา
พี่ครับเสาคุณก็ได้เสากลางก็ได้แม่
เสากลางเสา
เอาเบาเลยแม่เบารถ
ไปเอาดิ
มาครับมา
มาใส่ผู้ใดนี่ก็ใส่ไป
หนึ่งสองเอว
เฮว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 
โอ้ย
โอ้เอาสุกๆมันมาจ้า เก้าดีสิบดีลำรวยสุกๆมันมาเด้อ
สู้เขาแม่สู้เขา
นั่นตัวนั่นตัว ใส่แล้วก็ใส่อีก
เสานี้ท่านละลงนี่แม่นี่
ใส่ไป
เสานี้ครับ
เอามาผู้ใดมีเงินเหรียญเอามามาซอยกันตัว
แม่ผมเอง
มีเงินเหรียญลูก
วันไหนผมก็จะคุด
ไปมีไปมี
เสาใดใส่ไปลอยผมกับทางผมสีสองคน ไปพันดิ ไปพันเดียดผู้เดียว
เอามาอีกของมีก็เอามาใส่อีกเด้อ เอามา
ตัวไหน
ครบเสา
ตัวนี้เนาะ
ได้คือต้น
สวัสดีครับ
ได้แพ้หนึ่งละ ได้แพ้หนึ่งละ ได้แพ้หนึ่งละพี่น้อง
สายเลือดนักสู้อีหลีครับผมพี่น้องครับ
เอ้า
อ่าหนึ่งสอง
ไหนไปทางไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มัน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 
นมมานมไหลไปแล้ว นมไหลลงขา
เอายังมัน
เสียงแม่กบดังกว่ามู
เอาเจ้าโดกดาเขาตกแปลงร่างนี่แม่
มามามาเงินเหรียญมา
เอียง
เกาหลีซิตี้ได้เบิดนะแม่เกาหลีซิตี้ได้เบิดครับ เกาหลีซิตี้ได้เบิดใช่เขาถึงมีตัวนั้นนะเออเนี่ย
มาอีกเออ
ได้สิบนาทีกว่า โอ้ยมาเงินแน่นอนต้องไหลมาเด้อ
คุยตัวบ่บางหัน
คุยตัวครับยังเรียกคือเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดไปพูดไปพูด
ครับสองสองสองพ่อเขาไม่ใช่
เดี๋ยวสิไปพูดไปมองกันมองเฮ็ดกระท่อมอยู่
เอาพระเอกที่ยังไม่ใช่หนัง
เอา ลำด้วยเงินหลายล้านล้าน หลาย ร้อยล้านพันล้านเฮา
เอาไป
โอ้ยตัวกันด้วย ตัวนี้เขาจะถมดินไปครับแม่ตัวนี้ดินต้องมาเขา
เดี๋ยวล่ะมื้อนี้เขาไปแม่เขาไปยกเสาไว้กัน
สามบาท
เออ เวลาเขาไปขึ้นเฮียนเจ้าของเขาบ่ซอยเด้
มีสามบาท
เลี้ยงลาบเท่าอยู่หรอใช่ไหมครับใช่ไหมพี่ตันใช่ไหมครับ
มื้อนี้หีเลี้ยงอ้อมอ้อมหนองงัวอยู่
ว่ามาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอีกเดี๋ยว อันอันลุ้มนี่บักหลาย
เออเอาเลยเอาเลยไป
เดี๋ยวแบบเอาอีกให้ไปเอาเหรียญในรถ ไปเอาเหรียญในรถกับพี่ดินมาเร็ว
เอามาเลย
มีเหรียญห้าเหรียญเหรียญบาทตามมาเร็ว วิ่งเลย
โอ้
เอามาเลยผมสั่งมาใส่เนี่ย
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงแข่งขัน
นี่โจมผู้เดียวมาได้ตัว
ว่าน่ะโอ้
แม่กบออกแม่มันที่จมผู้เดียว
ไหนล่ะออกได้กดมึงด่าบ่
โจมกระโจมโจม
มึงจะปล่อยเสาใส่หัว
มาอย่ามาพี่อย่ามาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ก่อนครับไว้ก่อนเด้อให้มาพี่ก่อนเด้อผู้ใดยกกับคน
นี่พี่น้องเสาที่หกเสาสุดท้ายแล้วครับผม เอาซอยเริ่มด้วยช่วยกัน
มาพี่มาพี่ได้ล่ะ
เอา
โอ้ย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 
เฮ้ยโอ้ใช่โอ้
โอ้ยหมุนหมุน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่คือจะมาคือจะคุยยิ่งเดี๋ยวเนาะบัดนี้
เสานี่เสาคำเสาคูณเด้อพี่น้องว่าไม่แต่ผู้หญิงยก
อ่า
เอาออกก่อนสั่น
โอ้ยพอกับนี่
มันอันมันอันมันใครลงหรือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครลงหรือบ่
เดี๋ยวไปเตียนนั่นไหมรู้เขาตั้งเขาก็ได้
เอาไปอีกนี่กี่ปวดท้องลงปวดท้องลงหลุม
เออลูกก็สั่งให้เป็นอาสยหินเงินคำนี้หมดซาตีห้าสิบเด้อปูเด้อบัด
อ่า
แล้วเขาบอกเป็นเฮ้ย
นี่แหละพ่อพามเก่าว่าที่
พอภาพผู้พอจำ
พอคุย
พอคุยพอคุย
พอคุยพอคุยเขา
ไอ้ซุ่มซุ่มเย็นเย็นคือห้องน้ำนี่เด้อสู้กูสู้คนนั่นล่ะผู้อยู่ร่วมกันนี่
อ่า
ไอ้ซุ่มมาเย็นบ่ให้ว่าให้เหม็นในคุย
เขาเผาหยังอยู่นี่
ขอเบิ้ง
ฮะ
เบียร์ครับ
บ่เป็นสิลงอีหลีบ่พ่อ
ร่องหลุมสิ
เดี๋ยวหน่อยผมไปนอนนอนเบิ่งมาอยู่ผมมาดิ
โอ้ย
ล่องไปนอนเบิ่งกันนาเป็นตะเป็นพุ่งบ่
หาอาบน้ำไหม
สาธุดาบ
สิได้ขุดเติมอีก
จุ้มนู่นอยู่
โอ้ยไปไปบ่บ่บ่เสียงดอกลูกพอคิดน้ำ
มันขี้ข้านเอาขึ้นมันจะได้เอารถแมคโครมายกขึ้นนี่นะ
ยังว่าจะได้เหมารถแมคโครอีกละ
มันโจมกันขึ้นบ่ไหวได้ลูกรถเก้นเลยเอารถแมคโครมาจกขึ้นเด้
เอาเรียบร้อยขึ้นเสาแล้วแล้วขอบคุณสุขุทุกคนนะครับเด้อทีมงานสมาชิกนะครับถือว่าร่วมกันบุกเบิกครับพี่น้องเอฟซีแฟนครับนั่นล่ะ
ว่ามันให้พังคือว่าอย่างนี้ล่ะเข้าข้างหลังพ่อ
อยากกินหยังก็บอกว่า
เข้า
เออไอ้ธรรมดาก็กินไก่กินหยังกูแล้วเนาะมันจังสิค่ำสิคุ้มเพิ่นว่า
มีเรื่องกินโตนี่
เฮ้ยจังว่าแล้วครับมื้อแรกเนาะครับเนาะเจ้าว่า
เรียกแรงเดียวเดียว
ผู้เฒ่าว่าคันเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเฮ็ดอันห้องน้ำห้องครัวเฮ็ดหยังก็ช่างให้เอาไก่เอากาสู้กันกินเด้อมันจะค่ำจังคูนเพิ่นนั้นล้างนั่นก็สิ
กาไม่มีดอก
อันนั้นอัน
ยาเอามาโจมหลังของมันยกมือนี้
กินกินล้างไปล้างไปก่อนเนาะ
เออ
เออ
อันอันนั้นก็สิเอาไก่คือกันล่ะพี่น้อง
มือไหน
ไก่น้อยแขวว่องมื้อแรงเฮานี่ล่ะครับ
ยาจะเอาดีตั้งมีหลายมันก็แมนออกกินเนี้ยแต่ของจะไม่กินแต่เย็นนี่ด้วย
เออ
อันจังสิทั้งเอาซีนเอาจุพุ่นล่ะพี่น้อง
เออ
ให้มันแล้วซะก่อนเนาะ
บ่แมนนี่กินเนี้ยแต่ของจะไม่ขี่ที่มากมวนไม่กินเนี้ยผู้อื่น
เดี๋ยวไปพาไปขึ้นอยู่เอาหมอนี้แล้วซะก่อนของกำลังขึ้นโค้งพี่น้องเอาไปทีละแผลทีละแผลเนาะแม่ครบเนาะ
ต้องมาจังสั่นไหมแม่ ต้องมาจังสั่นนะแม่
ไม่กินตะนีเนี่ย
บ่แม่นขี้ที่มามวนขึ้นเฮียเจ้าของแต่ว่าไม่กินของพี่มันก็บ่แม่นแนวนี้ดิ
เอา
เอาจังซั่นแหละเนาะครับเนาะ
ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนถูกต้องไปละเครื่องดื่มเฮาออกมาเด้อมาสู่ทีมงานกินเครื่องดื่มเฮา
ไอ้กายกายเครื่องดื่มพวกน้ำขวดน้ำอะไรอยู่ในตู้ลูก ขอบคุณนะพี่นันทนาการจากคุณอ่าคนธรรมดานะคะ ที่สนับสนุนเครื่องดื่มอ่า
เอาขอบคุณ
ลูกหลานเพชรลำเพิ่นนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ในตู้นะลูกพวกเอ็มร้อยสปอนเซอร์อะไรอยู่นั่นหมดเลยน้ำขวดน้ำอะไรอยู่นั่นหมดเลยลูก
เอาพี่น้องครับถือว่ามื้อนี้นะครับ ห้องน้ำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ รุ่นบุกเบิกพร้อมกับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่นะครับ สนับสนุนกันเข้ามาเด้อเอา คนหลายๆครับ เอาหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถือว่ามื้อนี้ก็อีกคลิปหนึ่ง กับทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินครับ อยู่บริเวณ บ้านพักของทีมงาน มื้อนี้ครับ ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ สุขุสุขคนครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ กับคงเสียวสำนีคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปี๊บกับเครื่องปรุงอ่ะของใครของมัน ในตลาด